ครับผม <laughs> ให้ฟังให้ฟังเสียงธรรมชาติของคลื่นทะเล นะ ให้ภาพมันบรรยายภาพบรรยาย ว่าความสวยเป็นแบบไหนนะ อืม มันก็สวยจริงๆนะครับเพื่อน ไม่ต้องบรรยายมาก น้ำทะเลใสคลื่นสวย อ่าแค่นี้ก็พอ <laughs> แล้วไม่ลึกด้วยใครลงไปเล่นก็ได้เด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดีอ่า ห้ามเล่นเกินวันละสามครั้ง หนาว <laughs> เออ ความจริงว่าจะไปฝั่งโน้นนะครับขี้เกียจลุยน้ำไป ไปฝั่งโน้นต้องลุยน้ำไปอีกอ่า เดี๋ยวซูมให้ดูว่าฝั่งโน้น นะครับ ฝั่งโน้นเขาก็สวยเหมือนกันวิว ทิวทัศน์ แต่ต้องลุยน้ำไป ขี้เกียจลุยน้ำก็อยู่ ตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็สวยงามอ่าสวยงามไม่แพ้กัน คลื่นครับสวยมากคลื่นนี้สวยมาก ท้องฟ้าก็สวยงามนะครับไม่ใช่คลื่นสวยอย่างเดียว บรรยากาศท้องฟ้า โอเคครับผม ก็พบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ